ตาบักนะทุกคน 1 2 3
ต้องมาถ่ายฝั่งนู้นมาปะจะได้เห็นตึกมาย้อนหลังไปอยู่ฝั่งนู้น
ค่ะ เนี่ยตรงเนี้ยตรงกลางเนี่ย
ไม่เห็นต้นไม้อะ
ไม่เห็นเนี่ย มีแค่ตาบักก็พอแล้ว
ไม่เห็นเลย
พยายามนะยาว
ทีเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะทีเนี้ยไม้เซลฟี่ก็ไม่เอา
ไม่เอามาเยอะ เจอกัน โอ้นี่คืออะไรเนี่ย Art of Sing พิพิธภัณฑ์เหรอ
อืมพิพิธภัณฑ์ผ้าไหม
ป่าก็ถูกแล้วสวนรถไง เราไม่ค่อยได้เดินตรงนี้ไง ซอยนี้เราไม่ค่อยได้เข้าใหญ่
ไม่เห็นเลย
โรงเรียนนี่สร้างใหม่ปะเนี่ย ตู้ชาร์จ EV โอ้ เก่าเชียว ฝุ่นจับเนี่ย โรงแรมอะไรเนี่ย
มีเครื่องรถไฟฟ้าด้วยอ่ะ
ฮะ นี่ไงมีรถไฟฟ้าด้วย โอ้ เอาหน้าเอาหน้า
เอ้าไม่มีโรงแรม
โอ้โหใหญ่ขนาดนี้อ่ะโรงแรม1,200ไง ห้องพัก1,200 แรมอะไรไม่รู้ ใหญ่เชีย นี่อ๋อคำมอนอยู่นี่เหรอ คำมอนเนี่ย สี โอ้คำมอนเจอตอนจบ
กินเฝอปะล่ะ
ไม่กิน
ไม่กินเมี่ยงคำกินเฝอพอ
เหรอ ก็ได้มะ
นี่อะตอนกินตัน
เดี๋ยวกินเฝอแทนง่ายดี อยากซื้อแหนมเนืองเหรอ
ไม่ได้เห็นเลย
อ่ะนั่นไงมันไปแล้วก็ไปร้านนี้นะ
เตรียมถุงไว้ใส่
โอเคโอเค ฮิลตันนะเนี่ย Double Tree by ฮิลตัน ข้ามถนน เลี้ยวซ้าย หมายดี
มันน่ารักมีด้านข้างโรงแรม
ไป
มันไม่ถนนเส้นใหญ่เลย
ถนนเส้นเดิมนั่นแหละ ตรงไปก็มีฮาร์ดร็อกคาเฟ่
ตั้ง ที่นี่ค่ะ ตรงไปสีของบอกไม่ใช่
ตรงไปก็เป็นนี่ไงร้านขายยา
ไม่ใช่ นี่อะไรขยะ
เนี่ยที่มาถามไง
อ๋อเหรอ ที่มาซื้อครั้งแรกอะเหรอ
จ้า
ใช่ ฮาร์ดร็อกคาเฟ่กำลังก่อสร้างนะทุกคน อ๋อไม่ได้เดินมาก่อน
ไปเดิน เดินไปก่อนละกัน โอ้โหเขาข้ามงี้เลยเหรอ
เขารถมันมาจ้า
อุ้ย เนี่ยที่ยังมาถามไงไอ้ขายาเนี่ยแหละ
น่าจะมีเอาเนี่ยเที่ยวได้
เลี้ยวขวา เนี่ยก็ตรงไปศูนย์วัฒนธรรมเสร็จ
อ๋อนะ เดินมาแค่ดีกว่า
นี่เหรอ
ตอนนี้เบื่อแล้ว
ตอนนี้เบื่อยะ
มันสะท้อนแสงข้าง
อืม
วัดคุณชัยชายา
แล้วซอยนี้มั่งก็ได้
เนี่ยเอามีอันนี้ก็ไม่ได้ต่อเข้าเนี้ย
อืม
ตอนนี้ก็เดินแล้ว
ฮะ
นี่ไงที่เป็นร้านตัดผมร้านอะไร
เออก็เดินทำไม มันร้อน แดดมันส่องไง
เรื่องอยากที่สอง
โอ้ ก็ส่องไงแต่ว่ามันต้องเดินตัดเข้าไปทางนู้นแล้วก็เดินทางนู้นดีกว่า เดินฝั่งนู้นน่ะ อ้าวปิด ปิด โอ้ตอนนี้ก็ซอย บายานอีกแล้ว อืม เดิน จนอยู่ เดินจนคล่องเนี้ย อืม
นี่W
ฮะ W Y Coffee W Y and Coffee โอ้โอ้ โอ้ นั่นแหละ
1 2 3 4 5เดินเนี่ย
แปลกดี โอ้
จักรยาน
นั่นดิ ระหว่างรถ
เอาหน้ามาถึงนี้จะเสร็จยัง
ไม่น่าจะเสร็จนะ น่าจะค้างไปแล้ว
ไม่เห็นมีช่องลิฟต์เลยอ่ะอย่าบอกถึงนู่นที่เดินเอานะ
น่าสิ
อ๋อช่องลิฟต์อยู่ด้านนี้แต่เสาบางช่องลิฟต์บางมากเลยดูดิ
อืม
ไม่ใช่ ตอนนั้นแบบ ตอน
อันนี้เพิ่งทำเสร็จเมื่อ9 เดือนที่แล้วนะ9 เดือนที่แล้วบอกยังไม่เสร็จ ที่คนมา
ตอนนั้นมาเห็นเวลาตีสอง ตอนนี้พักไม่ถึงแบบ นี่ก็มาคราวหน้านะ
ไม่เปิด
เอ๊ะวันนี้ธนาคารหยุด
นั่นเลย อ้าวสวยอีก
อ๋อวันนี้วันเสาร์เลยโอ้
จริง ทำไมหยุดเสาร์อาทิตย์อ่ะ
ถูกเมื่อวานเธอก็ไม่ได้
อ้าวดีนะ เกือบไปแล้ว
นะอะไร
เสาร์อาทิตย์ธนาคารปิดอ่ะเนี่ย
บ้านเราก็ปิด บ้านเราไม่ใช่ธนาคารปิด
เฝอสิหอม
อ๋อนึกว่าเขาจะเปิดเขาเปิดตอนเย็นเหมือนกัน
เปิดเย็นกัน
คราวหน้าและคราวหน้า
คราวหน้าเจอกัน อันนั่งไกลกันนะ พญานาค คราวหน้าเจอกันนะพญานาค
นะวันศุกร์เขายื่นเงินวันเสาร์
<laughs> ว้า สวยอะธนาคารปิดต้องเข้าห้าง
เขาไม่ได้ คนก็ ก็มีความรู้สึกว่า50พันผิด เป็นราคา 50 บาท
70 บาท
แต่จริงมันไม่จ่าย
มัน70 บาท 77 บาท
77 บาทก็80
ที่ทำงานแล้วก็มาหา <sighs>
ของเข้า เหมือนอยู่เยาวราชเราเนี่ยเดินกระทะ โอ้คนนั่งรอ
อ่ะ รอกลับบ้านมาหรือว่าไง
ก็เราก็สั่งกลับบ้านได้เลยตอนนี้ก็เหมือนรอนะ เหมือน นี่คือแบบหมูยอ ต้อง สั่งกลับไป แล้วก็